พยายามขัด ขนาดกันก็ยังนี่ก็ยังพยายามปีนออกอยู่ <laughs> เอาปีนมาเร็วปีนมาเร็ว ปีนมาเร็ว แป๊บหนึ่งแล้วจะไป มามามาออกมาเร็วเก่งเก่งเก่งเร็วเร็ว ตามาคุณตาเร็วเร็ว มามาลงมาลงมาลงมา มาเร็วลงมาเก่งเก่งเร็วเร็วลงมาเร็ว มาเก่งเก่งเร็ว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 โอ้ถอยถอยไม่ไหวถอย <laughs>